ฮัลโหล Cuddlebell Channel วันนี้เบลมาเที่ยวที่ประเทศเวียดนามนะคะ ตอนนี้อยู่กันที่โฮจิมินห์ค่ะ จับเงินล้านง่ายมากที่ประเทศเวียดนามค่ะ
ถนนของที่นี่นะคะ เขาก็คือบอกให้เราอะข้ามไปเลยนะคะ ไม่ต้องหยุด <laughs> คือเดินไปเลยทุกคน อย่าชะงักเพราะว่าเดี๋ยวรถอะจะหลบเอง
กินข้าวเซเว่นคนเดียว ยังกลัวๆกับอาหารเวียดนามเดี๋ยวกลางวันไปลองกัน
ถามว่ามันเสียวไหม มันก็ มันก็เสียวอยู่นะทุกคน
ทุกคน นี่เป็นแผนเที่ยวประเทศเวียดนามค่ะ เบลก็ศึกษาหาข้อมูลมาด้วยตัวเองเลยนะ เป็นการไปเที่ยวประเทศเวียดนามครั้งแรกด้วย ที่เมืองโฮจิมินห์จะมีอะไรน่าเที่ยวบ้าง ไปตามดูกันค่ะ
เชื่อแล้วว่ามอไซค์เยอะจริงค่ะคุณน้า เยอะมาก
ตอนนี้อยู่กันที่โฮจิมินห์ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเบลไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ไป ไปดูกันค่ะ จับเงินล้านง่ายมากที่ประเทศเวียดนามค่ะ แต่ถ้าอยู่ที่เมืองไทยอะเงินล้านจับยากมากทุกคน นี่ มีตั้งหกล้านดอง เดี๋ยววันนี้จะช็อปให้กระหน่ำเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเบลก็กำลังจะไปหาอะไรกินกันนะคะ ก่อนที่จะไปตามจุดต่างๆที่เบล plan ไว้ว่าจะมาเที่ยวในเมืองโฮจิมินห์เดี๋ยวไปลุ้นนะคะว่าเบลจะกินอะไร ตอนนี้ก็กำลังเดินดูอยู่ว่าจะกินอะไรกันบ้าง ถนนของที่นี่นะคะ เขาก็คือบอกให้เราอะข้ามไปเลยนะคะ ไม่ต้องหยุด <laughs> เขาบอกว่าไม่ต้องหยุดทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวรถอะจะหลบเราเองนะคะ ลุ้นดี ลุ้นมาก <laughs> ตอนนี้อยู่ในเซเว่นของประเทศเวียดนามนะคะ ก็คือสรุปเบลตัดสินใจมากินข้าวเซเว่นคนเดียวนะคะ เออ เบลยังไม่เคยกินอาหารเวียดนามแล้วคือยังมีความกลัวๆอยู่นิดนึง ก็เดี๋ยว มื้อกลางวันเดี๋ยวลองเปิดใจอีกรอบ นี่นะคะพี่ช็อปก็คือกินข้าวของประเทศเวียดนามนะคะ มีแค่เบลคนเดียวที่ไม่ได้กินอ่ะแล้วก็นี่แม่นะคะ แม่เป็นไงรสชาติอร่อยไหม อร่อยมากนะคะ ตอนนี้คือยังมีเบลคนเดียวที่ยังกล้าๆกลัวๆเดี๋ยวมื้อกลางวันเบลค่อยลองนะ ตอนนี้เบลยังกลัวๆอยู่ เป็นไงพี่ช็อปอร่อยไหม รสชาติเป็นไงรีวิวหน่อยสิมันคือข้าวอะไรหรอ อันนี้คือข้าวอะไรหรอ
หมูสับ
หมูสับอ่า
ไส้ตัน
กับไส้ค่ะ อันนี้คือน้ำซุปเขาใช่ไหมคะ โอเค <laughs> คือทุกทั้งสองคนว่าว่าอร่อยนะคะ
ผ่านผ่าน
ก็คือร้านเขาก็จะนั่งกินอย่างนี้เลยนะ โอเค กินข้าวเซเว่นคนเดียว ยังกลัวๆกับอาหารเวียดนามเดี๋ยวกลางวันไปลองกัน ร้านก็จะเป็นนั่งข้าง ข้างทางแบบนี้เลย นั่งกับพื้นแบบนี้เลย ทึกมาอีกแล้วค่ะ คือข้ามถนน คือเขาให้เราข้ามไปเลย คือเดินไปเลยทุกคน อย่าชะงักเพราะว่าเดี๋ยวรถอ่ะจะหลบเอง มันก็ Amazing อยู่นะ แต่ก็อย่างว่าเราคนไทยจะต้องรอรถให้หยุดก่อนแล้วค่อยข้ามเนาะ มาที่นี่เราคือเดินเลย ไม่งั้นเขาชนนะคะ ห้ามยึกยัก น่ากลัวมาก แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดี โอเคค่ะ เรามาถึงในสถานที่แรกกันแล้วนะคะ แดดแรงมากทุกคน แต่คือว่า น่าเสียใจค่ะ เพราะว่า เออยังสร้างไม่เสร็จเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว ขึ้นรูปให้ดูนะ ไปค่ะ ข้ามถนนกันต่อ คือเดินข้ามไปเลย ดีหน่อยว่าตรงนี้ไม่ค่อยมีรถ เดี๋ยวไปต่อในสถานที่สองกันเลยนะคะ ตอนนี้เรามา จุดสถานที่ที่สองกันแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า Post Office น่าจะเป็นไปรษณีย์ของที่เวียดนามนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็เหมือนยังเปิด เปิดทำการอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ก็นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย แม่เป็นไง ร้อนไหม
ร้อนดี
<laughs> ร้อนมากข้างในก็จะเป็นแบบของขายจิวเวลรี่ แล้วก็พวกของที่ระลึกนะคะ แล้วก็พวกโพสต์สแตมป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ชอบรู้สึกไงมั่ง รู้สึกข้างในเป็นไง
ดี
ดีนะ <laughs> แต่ก็จะร้อนหน่อยค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากเลย ไปกันจุดที่สามกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปที่ The Cafe Apartment นะคะ ที่ว่าเป็นตึกแล้วก็ทั้งตึกเนี่ยเป็นคาเฟ่แม่ร้อนมากนะ ตอนนี้ <laughs> เอาผ้าคลุมหัวแล้วค่ะ เดี๋ยวเดินไปถึงแล้ว เดี๋ยวถ่ายให้ดูกันนะก็ก่อนที่จะไปจุดที่สามเราแวะวินคอมเซ็นเตอร์ก่อนนะ คือแวะหลบแดดก่อนนะคะ คือวันนี้แดดมันร้อนมากเลยอะทุกคน นี่ดูเหงื่อค่ะ ร้อนมากเพราะว่าเรายังต้องเดินไปอีกหลายที่มากๆเลยนะ เดี๋ยวไปหลบเอาแอร์เย็นๆแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็เดินไปที่เดอะคาเฟ่อพาร์ตเมนต์กันค่ะ ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ หลังจากซับหน้าซับตาแล้วก็ซับเหงื่อนะคะ ก็เตรียมที่จะไปกันต่อ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อ เดี๋ยวไปเจอกันที่เดอะคาเฟ่อพาร์ตเมนต์มอไซค์เยอะมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตึกชมวิวที่สูงที่สุดอันดับห้าของเวียดนามกันนะคะ เป็นไงร้อนไหม
สุดยอด
สุดยอด ถอดเสื้อแล้วนะคะ ถอดเสื้อแล้ว ตั๋วมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเตรียมขึ้นลิฟต์ขึ้นไปชมวิวกันนะคะ เราจะขึ้นไปชมวิวที่ชั้น สี่สิบเก้า กันนะ ถึงแล้วค่ะที่ชั้น สี่สิบเก้า ดูกว้างขวาง จุดชมวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศา ขึ้นมาดูบ้านเมืองของเขากันนะคะ ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ก็ จุดชมวิวของเขาก็คือได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย แล้วก็คือ เห็นทุกมุมของบ้านเมืองเขาเลยนะคะ ก็คือใหญ่โตมากเลย แต่แบบพอมองลงไปข้างล่างมันแอบเสียวๆเหมือนกันนะคะทุกคน ก็โอเคค่ะ ก็ ลองมา เที่ยวจุดชมวิวที่นี่กันนะคะ จะเป็นที่ชั้น สี่สิบเก้า ค่ะ เดินกันไม่ไหวแล้วนะคะทุกคน สรุปเรียกแกร็บค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวสถานีต่อไปเราไป ที่โบสถ์สีชมพูกันนะคะ
เดินทางก็สะดวกมากเลยนะคะทุกคนก็ เรียกแกร็บได้เลย จะไปไหน แล้วก็ สามารถตัดผ่านบัตรได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆ
ทุกคนมาถึงแล้วค่ะที่โบสถ์สีชมพู คือวันนี้มันเป็นวันเสาร์นะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้ให้เราเข้านะคะ หยุดห้ามเข้าชมวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ก็เลยอดเลย อ่า ไม่เป็นไร ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ มาถึงแล้วค่ะที่แลนด์มาร์ค แปดสิบเอ็ด อันนี้เราจะขึ้นไปที่จุดชมวิวที่สูงที่สุดอันดับหนึ่งของประเทศเวียดนามกันนะคะ แต่ทางเบลเนี่ยซื้อตั๋วมาแล้วเดี๋ยวยื่น ticket ตั๋วให้กับเจ้าหน้าที่ดูกัน เข้ามาในลิฟต์แล้ว ทุกคนเฮฮากันหน่อยค่ะ เฮ้ <laughs> ทุกคนเหนื่อยล้านะคะ เพราะว่าแดดมันแรงมากเลย เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกัน
ดูลิฟต์โคตรไวอ่ะ
ลิฟต์ไวมากอ่ะ
นี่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 มีสองขั้นเลย
โอ้ ลิฟต์ไวมากเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้นเจ็ดสิบเก้ากันนะคะ
ก้าวกระโดด มันสูงขึ้นสูงขึ้นเร็วนะ
อืม ต้องคอยกลืนน้ำลายอ่ะ <laughs> อือหือ แกว่ง
อืม
โอ้ my god แกว่งอ่ะ ลิฟต์แกว่ง เฮ้ย
อืม
โอ้ย เสียวอ่ะ เฮ้ย
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบเก้า ลงชั้น อันนี้เราขึ้นกันมาถึงที่ ชั้นเจ็ดสิบเก้าแล้วนะคะ ก็ วิว คล้ายๆเหมือนตึกเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ก็ แค่สูงกว่าเนาะ โอ้ย บ้านเมืองเขาใหญ่มาก
ใหญ่นะเนี่ยใหญ่มากเล่ย
ใช บ้านเมืองใหญ่มาก กว้างขวางสุดลูกหูสุดลูกตา โอเค ตอนนี้เราก็มาที่ชั้นแปดสิบแล้ว ใช่ไหมแม่ ได้ เดี๋ยวเรากำลังจะ โอเค กำลังจะเดินขึ้นไปที่ชั้นแปดสิบนะคะ ก็คือกดลิฟต์มาที่ชั้นเจ็ดสิบเก้าก่อนนะคะ แล้วก็เดินบันไดขึ้นมา เพื่อไปชั้นที่แปดสิบ อันนี้เราไปไหนกันต่อ ชั้นที่แปดสิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่
ชั้นที่แปดสิบเอ็ดก็จะเป็นชั้นที่สูงที่สุดแล้วนะคะ ไปกันต่อ <laughs> โอเค เดินขึ้นมาถึงชั้นที่แปดสิบเอ็ดแล้วนะคะ ก็คือเอาง่ายๆคือขึ้นลิฟต์มาชั้นที่เจ็ดสิบเก้าแล้วก็เดินบันไดอีกสองชั้น คือชั้นที่แปดสิบและชั้นที่แปดสิบเอ็ด แอบหอบอยู่นะ แต่บรรยากาศ ก็ดีค่ะ เราก็จะเล่นด้วยนะคะ เพราะว่า เราซื้อแพ็กเกจมา ก็สามารถเล่นอันนี้ได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปลุ้น เดี๋ยวมารีวิวความสนุกอีกทีหนึ่งนะคะ ไปไหนเนี่ย เตรียมบินไง สรรหา อืม เขากลัวปิวแน่เลย
อืมเออเข้าท่าเองนะ
ขึ้นไปแล้ว น่ากลัวไหมอะ พี่ช็อปน่ากลัวไหมอะ น่ากลัวไหมอะ ฮะ นี่นะคะก็จะเป็น safety ก็คือ ค่อยๆลากขึ้นไปอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ มันจะเป็นสาย safety แบบนี้เนาะ เราค่อยลากลากขึ้นไป คือ ถามว่ามันเสียวไหม มันก็ มันก็เสียวอยู่นะทุกคน เสียวอยู่นะ คือเบลยังไม่กล้ามองกับพื้นนะคะ เดี๋ยวขอเป็นวิวด้านข้างก่อนละกัน อ่า ก็ถือว่า ก็น่ากลัวแหละ <laughs> มันสูงอะเนาะ เป็นสายมาแบบนี้ ซึ่ง พื้น ถ้ามองไปอย่างเงี้ย คือมันสูงมาก สูงมากเลยค่ะ อืม แต่คือจริงๆมองไปก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเรายังเจอพื้นไม่ได้เห็นเป็นข้างล่างเลยอะเนาะ โอเคค่ะ มันก็ ผ่านไปได้ด้วยดี พิชิตความกลัวความสูง ก็พี่ๆคนไหนที่แบบอยากลองมาเบลว่าที่จุดแลนด์มาร์คแปดสิบเอ็ดก็มีอะไรให้ว้าวเยอะอยู่นะคะ